สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมา รีวิวการใช้งานนะครับ เครื่องยิงตะปู เอฟ ห้าสิบ นะครับของ Value นะครับ ยี่ห้อ Value ซึ่งตัวนี้ครับจะอยู่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมนะครับ เหมาะสำหรับการยิงไม้ กรอบรูป ไม้อัด ไม้พาเลทงานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับสามารถใช้ลูกตะปูได้ตั้งแต่ สิบ มิล สิบห้า มิล ยี่สิบ มิล จนถึง ห้าสิบ มิลนะครับ ซึ่งผมจะเอาตัวตะปูตัว ห้าสิบ มิลมาใช้งานด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราจะต้องใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้ตัวน้ำเพื่อให้น้ำมันเนี่ยไปหล่อเลี้ยงข้างในของตัวเครื่อง ให้เครื่องทำงานได้ไม่ติดขัด อายุการใช้งานยาวขึ้นนะครับ เนี่ยครับ หยอดลงไป ประมาณ ประมาณสองหยอด เออสองหยดนะครับ ครับ แล้วก็ ใส่ตัว copper เข้าไปนะครับ อ่าโอเค แล้วก็เปิดรางตะปูครับ ใส่เข้าไป นี้ ปิดเข้าไปครับ อ่า ต่อไปครับจะมาทดสอบการยิงนะครับ อันนี้นะครับผมใช้ไม้อ่า สองอันประกบกันแล้วก็ยิงลงไป นี่ครับ จมทุกนัดนะครับ โอเค นะครับ ก็อุปกรณ์ที่มากับตัวกล่องนะครับ ก็จะมี แมนนวลนะครับ แล้วก็ประแจ L หกเหลี่ยมสองชิ้นนะครับ แล้วก็ลิ้นลิ้นสำหรับตัว เอฟ ห้าสิบ นะครับ ชุด O-ring นะครับ ก็จะมีแล้วก็จะมีน้ำมันแถมมาด้วยนะครับ ในกล่องนะครับ โอเค ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ได้ครับ